สวัสดีครับ อันนี้น่าจะทราบนะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ยอดนี้ อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าระยะขี้หางปลาทูนะครับ อันนี้จะเป็นดาบแล้วนะครับ จะเป็นดาบไปแล้ว อีก 4-5 วันนี้จะเป็นดาบแล้วนะครับ ระยะนี้เหมาะแก่การพ่นยานะครับ นี่ระยะหางปลาทูนะครับ อันนี้ตั้งปลีนะครับเขาเรียกว่าตั้งปลีนะครับ ระยะที่ 1 ตั้งปลี 2 หางปลาทูนะครับ 4 ก็ระยะใบดาบนะครับ ใบดาบก็จะคล้ายๆดาบเลยนะครับ เนี่ยครับกำลังจะเป็นใบดาบแล้วนะครับ ระยะนี้เรากระทุ้งปุ๋ยได้เลยนะครับ ก็คือให้ทางดิน 8-24 หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับทำใบกี่ชุดก็แล้วแต่ แต่ชุดสุดท้ายก่อนที่จะเอาดอก ต้องให้ 8-24 หนึ่งครั้งหรือ 4-24 ก็ได้ เน้นหน้าต่ำกลางท้ายสูงทางดินหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ เฉพาะทุเรียนที่เอาดอกเอาลูกนะครับ ส่วนทุเรียนเล็กก็ไม่ต้องให้ 8-24 นะครับ เราไม่ได้เอาลูกใช้สูตรเสมอ เคมีหรืออินทรีย์ก็ได้นะครับ อินทรีย์เคมีก็ได้ หรือเคมีล้วนๆก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ลองจับจุดและก็สังเกตต้นไม้เยอะๆ จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ